สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขสุขคนเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นหมอสิเพศนหพี่น้องพี่แม่รู้สึกว่าโบอยากกินอันน่ะนังปันใดพี่น้องเดจจอยเอานังมาเหมือนนี้คิดยามหวกเนาะว่าชุดก่อนหาเป็นยังเข้าไปสอนท่าใดหน่อยเดียวพี่น้องเหมือนี้ก็เลยแบบว่าสิไปแก้มือไม่พี่น้องเพราะว่าตอนนั้นได้นิดเดียวเองเนาะแต่เด็มันเก่งอย่างมันมีเนาะแม่ผู้จอยว่าเห็นหัวอยู่ คางให้หน้าเนาะพี่น้องตามเจให้หน้าที่หัวเออนาน้องอเจะเจอ่าทาทาไรหัวสุดนีดสิเอามาอู้กินแซ่บพี่น้องกันเลยว่าเออมื่อเสิไปหากันไปหาหัวพี่น้องไปเนี้ยไปเอาน้ำให้เอื้อนใเด้อเอาผ้าอยู่เทียมถามหน่อยมาเอื้อนใเด้อดื้อมาก็ใส่มาเดี๋ยเรื่องวันนั้นเตรียมไปเอาแล้วลูกพอเห็นมันเอื่อนนะนี่น้องเจให้น้า หัวหน้าม,มันบกเ,เ,เ,เด้มันแหงเดิอบน้ำขอนเลยข้อยไพนึ่งจะลงหมึกมีมาบอกมามีกับฟอกคนเดียวเบื้องหัวหน้าคุณวะนี่เด้ไก่ในท่างหน้าบกบดแล้วก็บปรจันเลยจ้อยจะมาแหงบระจานเขาได้มาบ้านนี่ว่าบวว่าเอาขัวลงมาเบื้องดุมูมเลรื่ี่

นักก e, like. uh, like ั les, hmm, uh ือ huh, กัว่ะ่างเกียนเมหก่ากลยนะมืือเหวี่ยงยงนีตรนี้ดังมาจากคนดุ น้องใหม่เขาก็เป็นน้องใหม่นี่อแต่แม่หนัตัวเดียวก็หัวเขียดช่องโตถแม่งหจักจะไม่หาที่เรื่องคูเกิดป้าผีกระไดทำอยากใส่เอาเบิ่งน้องตีนเบิ้ลา กระเผือกวะบ่หวกน้อยห่วงแกะววะันไหนปลาลูกเอ๋ยใช่มันก็มีปลาวะมันไม่เหแต่ปลาเหมเอนปลาลูกเด็กใส่คุ้งเคยบ่เอาเด้อหวกตัวหน่อยกันเอากระถาเอาตัว้มไงแม่อันนี้ใส่ใส่ข้นอันนี้ใส่คุ้งดงก เดอดเนาะเกิดไปหยุดอีกแ้เือดางเจอต้นเยนาะเดืดเลยเดี้นี่หมดออขึ้นยานิเอาไปหักข้านะ ปลาวะจักนี่หองนเดนจะไ้นัมันได้เย็ดเย็ดเย็ดมันจีบมันจีบเอาแมงแมงข่าซานนะเดี๋ยวจะจีบบินไปบ่เลบินเด้อบินเด้อบินเด้อยี่ัวเด้อยี่ัวเด้อแมงขาซานมันแสบได้แมงขาซานมันหอมแมงขาเปลือก เออแมงขับเปลือกมันหอมแมงขับเปลือกอะนน้อันนบินไปว่าเร็วบินไม่ได้บินไ่ได้พี่น้องบินมันกระ่มหน้าพุ่งเก้าเนี่ยหอมแมงขับเปลือกเอ๋อเขียด่ยเตือนไปบ่ได้เลยเหนอยู่บ่ได้นอนใน้ก่อนเห็นอยู่าหากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยธรรมชาติแบบคนเล่าใช่ไหแต่ก่อนเนาะ สมัยแต่กอนไม่เคยเลยสมัยตะกอนอยู่แบบบ่ต้องใส่เงินบ่ต้องใส่อีหยังพี่น้องบ่มีเงินเท่าก็อยู่ได้แต่ก็แซ่บอีกแซ่บแล้วก็มีประโยชน์อีกเนอกจาะพวกมแมลงถอดนี่พวกอันนี้มีประโยชน์พวกเขียนเอาเลยรถ นี่ได้คอยมากินที่สุดก็คือแมงกระสานแมงข้าวเปลือกเออแมงข้าวเปลือกเอ้ามองวะาอันนี้มุมงขางเจเอออันนด้อุ้ยปลาเหรอมื่นมื่นคือสิมันปลาปลามันหลุดเจี๊ยดหมเด็บ่มันหลุดง่ายกว่าหันเลยด้วยปลาบ่มันเป็นมื่นๆนะพย่าในี่ปลาขันมื่นค่ะปลาดูกประจักษ์ปลาลูกหรือปลาคอเมื้อคอยซีซอนอ่ะ หันปลามันถึกอันนี้ถือเพียงยีร่าปลาเขียมม,มันฉีหมุนเริ่มเป็นเขียมปลากระมุ่นคือกันนะยีตม

ปลาำคอนพี่น้องเอ้ยปลาำคอนอะไรเนาเสื้อปานี่มีปลาดำคอนซื้อเดีจอยบนาเสื้อดี๋เดเห็นลังเลยใช่ทางขาผมาดูปลาตขอปลาคอตอนนี้เห็นดังมั้จะสีปลาคอปลาดุกอุ้ยโอ้ปลาคอก้งปลาคอก้างเี๋ยห็นมาดังมันนี่เดี๋ยวเลตัวเดียวนี่บ่จ้าะสองตสองชาบได้ตัวคุณออีกตัวนึงไปทางอุ้ อุ้ยลาตัวน้ตัวตาด้านในมุมีอนาสมจะมีปลานังคอนอะไรให้ไปซะดน้องขางเทียให้สิรายีคนเดหยาดหดปลาบงนี่หันไม่เดียวนใหัวสิรตุ่มปลากินพี่น้องเอ้หาโตยังอู่นะพี่ยังอยู่ห่ออนี่มันเป็นมูอยู่ได้เยจอเออมันมูแล้วมันห่อน โรงหมูตานมาพอมกันเนาะมันหนักมันขนทั้งร่างมันปีเป็นวะโอเนาะทั้งขาอะไ้ใช่ฮะม่องบอกงมอีกมั้งงูอีกงูอีกมึองน้องขางเทียงให้สิมีราได้เออไหนนะก็ไปน้องในเทียง có nó hay được cơ bà Mất đây Mất Mất ngủ Mất đây Mất không đây thì nó mới Mình nằm hộ nó chỉ tài Mình thật bà cặn luôn luôn Tức tổ à? Nạp rồi Sóng tổ 6 tổ đại nó này ừ. ทางเกียนหลัทางเกียนแหงร้ายขเห็นชารถปีอดขู่ไปชาเนาะตาไปเตรียมอ่ชาวันนี้อุมได้แต่ว่าเดี๋อางุ่มมึงเอาสวิงตักเอาวะนี่่ายช้าอืองุ่มเอาสวิงส่วนคือมึงยาเนาะนี่ดิดิน่าดตัวนึง มใส่ขูหลวดเพราะว่าไม่สิดวกตอกอลายละพี่น้องตัวหนูปลาข้ออดไรนี่เห็นมอปลากังปลาข้อตัวขาวๆเั็จะปุกอ่อนอันนี้แหละพี่นอ้องเดี๋ยวฮะกระปุกมอไซน่นะไป มาใส่เคลียดไปปลากระปุกตังค์ป๋าไว้อ้อมหรือว่าปลาไว้สั่วมีเลยกระปุกเล็กกระปุกใพี่น้องของที่ได้ทั้งมเฮ็ดเมนูอีหยังกินว่าจต้มเ็นนี่ต้มปลา้ก็ใส่หหต่าง่อ๋อต่างบ่มกเอ้านอยกปลาซิวสิขอเ็บ่อยากมกนะขออยากสิออหใส่ใส่ปูเด้อแล้วก็ง แต่สิกินตรงปลาจะกระโดงจิ้มเพลิงเขาบไม่เขาบ่มากินปลาคอวันวันตัวหอยย่างตัวมันง่างใหญของเพลิหากินแบบอันนี้เนาะสีวิตโบราณโบราณเป็นแบบนี้เลยเนาะเจ้ะเนาะหาเสากินเพลนหาเพลนกินเพลนหาหัวกินหัวแหละสมัยนี้คนเขาบ่ค่อยหากันแบบนี้แหละเนาะก่อนเขาจะบ่หากันไม่ใช่เพืนที่ได้เปิดสิได้โมบี้คือตะกีได้ สำหนึ่งคนเขาประค่อยหามีแต่สื่อกินขันสื่อกินกับสื่อได้อีดอกพี่น้องแต่ว่าเขาก็อย่ากินอาหารแบบนี้นะกันเลยแบบพากันมาสอนอยู่กับธรรมศาสตร์ได้ธรรมศาสตร์เนี่อย่าปิดนะถ้ากินแบบดเอ้อแล้วเอยสิเกยสิอันนี้ไฮเาวให้เลือกอันนี้หัวครับเอากระปุกมา่ใส่เขียดกุ้ยกระจอยสเด่นไปเดือเดี๋ยประคอด พักข้อเลยจ้าพักข้อเลยหน้าหน้าพนสตกเลยปลาโคมันนี่โอ้กะสิตายเดตกมาตกมาเธอกะสิเวิร์ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่ใม่สิเลือกทีสีอ้อแล้วกะสีอ้อกับปูใส่กระปุ๋กับแม่เขาเขาเปลือกกระปุ๋ยก็เปลือกแมงค์ก็เปลือ แต่ป้าแอบออมเนาะถ้าลือหัวา้ายจะเป็นป้าอ้อมกเพ่อกลียงปาใส่แกดวนบอกินจีนังนน่นะคองหม,มักจ้ะหท่าตีอ้อกเอเสิอ้อ กินหังพี่น้องกินังให้น้องนิ้วกินเพน,นังกินเพนไว้เนาะ สองเซนพี่น้องข้นิวโปงก,ชก็ช้กับขีดินเลยข้อเสือระเียเสียไปนังตัวนี้วม,ม่มีซื้อมาเ่อมยอนซื้อมาโด,ดนึงสี่บเอาคือถือเกย,ยจย้ยเดี๋ยวห้องซื้อเตือนยังสี่สิบหาหาิบนะอืมคอยซื้อแต่พื่อบ,บเคยนะไห้สี่สิบหาปกติหาิบตลอดสีบเซื้อ กะตีมิเตโลดละหาซิบหามีแตต่อเข้จาจังนนู่นอพอนังตัวนั้สุดมีเศห่อ,พอนพะ่ออะไรเนาะบอว่ายางห้อนแห้งอดนีนี่ว่าแนวว่าขูดด้วยล่ะพามาขูดด้วยล่ะน้องนี่ามากินนัง จะมากินจะต,ต้องขูดเอาเองอืมตีตัวก,ตกะตายป่ะเหี่ยวหยุกป,ป่ะเหี่ยวป่แล้วเนาะขันท้าทับแบบว่านนังฮะต้องทุบอันนี้กันรนอไขมันอ่อนเนาะมันช่ยำง่ายถ้าเาทุถอโดนทุบให้มันอ่อนเดี๋ยวกะอันดำดำมันเท่ากับขูดขูดอา คดแห้งแห้งคุณจ๋าอันนี้น้องพี่น้องนี่มีมีทั้งหัวกมียังล้มลวนแน่พี่น้องปลาซิวไปอย่างทีปีใหม่ใิมาอ,อ๋อววกินนะพี่น้องจะใช้ใส่แล้วบ่าเกิดจะร้องจ๋าตอนนี้มออ๋อของปีใหม่นะพี่น้องเตาไฟเตาม้เาไฟเเลยล่างแหละแหละพี่น้องเอาใส่ด้วย ไดหมอกับมีใบบักคามใบชิ้งคายแล้วพี่น้องแล้วกับมีน้นังทะเลใส่ลงไปหมอกับโบมีหูหมอกางเอามาจะถ่ายตั้งแต่ปีใหม่ไปถ่ายละเมื่อไรปีก่อนได้เนาะยังก่อดูถูกหมอตัวเองเนาะแบบว่าชีสาใส่มันออกมาน่า พี่หม่ว่าท่านได้สื่อมาค้างใหม่พี่น้องก็ได้แบบยังใส่อยู่เดี๋ยวถ้า้อ่มาค้างใหม่จะถือชอาใส่ใส่กระปูลงไปได้วยพี่น้องกระปู นี่เป็นหมอต้มปลาของเหงื่อโจออยนะพี่น้องจะนำได้ร้ายองเจะค่ะเพราะว่าเขาออพอาจเจาะไวส้สุดนี่แหละพี่น้องปลาที่ได้มาเอามาต้มแต่ว่าเป็นไบอคอยมากินต้มปลาปันไดมากินอ๋อหัวร้ายกลัวเนาะพี่น้องหมอไยัยหมอมัน ตัวนี้มาตุ้มลูกเลยลอ่ะตันนี้มออ้อไ้เกะกัปู่่เบอรใส่คอยใส่เบิรอันนี้เลยใส่พักแต่ในหนีปีใหม่ใส่อันนี้นนำประดับลงไปแล้วพี่เนอะ แต่บางบทฉันไน้ใส่แต่พงหนวด <มา S 1> เดี๋ยวสิใส่พงหนวดรมแห้งอันนี้แล้วล่ะพี่นนอกอ๋อหัวคงเี็นไ่ไอเอจ้าต้องเจ้าซุกร้บวบิลระเบอก สองหมอเลยคองไผคลองมันคากันนี้อันนี้ต้มปลานังไ่กับนงมันนังแขงกินน้ำกันได้เคยนั่งไนง่นมเยเป็นคนจีไรเก๋เป็นคนชอกบ๊อบคลองไมีสีสันก็หมวะหมึก้มนมีแดนนงๆาง <laughs> อันนี้ <laughs> ออหัวคองปีใหม่ตัวนแกงไก่แต่เีพี่น้ังตีต้มปลาเลยจอด่มมาบอกกอนใส่โมนิวคองอาหารเพื่อ นังนเนาะนี Luckily, ่ของ้าตอนนี้เป็นพี่น้องกินข้าวนี่ะน้องมาเคือกินข้าวเคือบด้มะเขือรมะเขือเดมาเบอาทำหน่อยมาดีเด้อเพ่นพี่น้องมาเด้อเพี่น้องกินข้าวเด้อเะารด่บวบในบกินเก่กับบกินแล้วบัมีเจลเลยบักินอะไรก็ปนมาลอกใบกัวใบพักจะไกลใบพัดจะงูน้ำ ขาเขาจะโผล่เนขาเขาสุดที่มันจะเป็นยังไงนมันมันโผ่มันเป็นน้ำผ้าวอเลพัดอันนั้นบ้างลัางล่างมนึงดีๆแล้วก็ล่างหัวดีๆหัวมเพอเอาแไอ้เมลอมเกลนกซิมอันนี้คอยมาเด้อพี่น้องกินข้าวนุ่กันน้ำขวดอ่อนเออมไหกระซิบนะเขาถูกเพิ่มก่อนเขาหมอนี่หัวใหญ่ถูกเพิ่มของเขาแข็งแข็งเขาหมอนี่มันเซนหัวอิ่มกว่านะมันเซนจ่อยกินในวิ่ ตดวนี้เอาหัวอนนี้เข้มเอาใช่แตกไรหัวกูจางเข้มดีจาง่มนนแบบหอมแมงดาเนาะหอมกระปูเนาะอะไรคนจะสระมันนะคือแส่ะแสบตกปลาจนิใจเอ้ยเคยูแล้วว่าขสิกินยังแ่บในตงปลามันมีปลาลูกตัวนึงเนาะกระดูก ลเฮ้ยเอเห็ดกร็กหน่อยนี่กินปลาข่อยนี่ก็มีแคเซียมดานอยานี้สียกินทั้งกระดูกมันคะโอเคองค์้มีสตอนอาจารย์ขายห่าดห่วงเฉยใจ เดี๋ยวใจมาบ่วงอันนี้ส่วนใหญจใจเนี่ยแต่ว่าข่อยไม่ได้ข่อยกินข้าวข่อยอันดับแดกก็คือบ่วงอันนเยอะแยังคนากินยั่มกินยั่มคนเขามากินบ่วงเพราะถิ่กินยั่มขอก็ต้องบ่วงตัวนี้เขาบ่เขาบ่มาขึ้นบวงเลยมาเปลี่ยนกันข้าวนในได้เขามากินบ่วงอันนี้เนาะมันได้ได้มันสดหนังได้ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันแสบผัวนะแสบเหรอมาเลยที่น้องกินข้าวด้วยบางท่านถิกินบะซิวไข่ มตัวมุนงูปะตัวงมเรือเนาะสอามตัวขหอมแบบาีนะหอมแบบากีเบเขังหอมขมยังกระสานเม่ข้เปลือกแม่แม่กระานไงมเปือกเันกะานนี่เาแสบบาดี่น หววมันบอดมี้ายเนาะแต่มันก็เรลิมเป็นนั้นอพี่เนาะปริกเร็วเร็วเน้ำแกงก็คืออนีปม่แพ้อือมันจะบกกอบหอมันบกรกอบมันสือเนียยหักเนียโปงอันนี้ป้งแต่กินหอกตบาเลยปงทนอันนี้มันือมันืน้ำแกงมนสีเนี้วเดี๋ยวกินข่าก่อนเด้อพี่นาะเดี๋ยวจบาคือแบบเพื่อนำนีเนาะถ้าถึงใจคคิดถึก็จะลืมก็ได์เด้อเดี๋ยวไปเจอกันไหมคลิปหนาพี่้นงบ๊า่บาย แล้วเลสิกินนี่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 ปลาอันนี้ไข่นี่แซ่บไข่ิไ<ม>ข่ใอรค